สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวนี่ครับ นี่คือกบไขลานได้นะครับ เน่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 หนึ่งตัว อ๋อ นี่มีอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่ สองตัวครับสองตัวไหนลองไขลานก่อนนะครับ นี่ตามกระดิกได้ด้วยนะไหนไหนไหน ไหนมันโดดดิ เอาเอาเอาโดดก็โดดก็โดดไปทั่วเลยครับเอาเอาเอา โอ้โดดดีจริงๆครับกบมือ เอาเอา นี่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 โดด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 อีกแล้วเอาโดดโดดโดด เอาเอา เอา เอา นี่ เอา เอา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 โดดตามกันไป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  อ๋อ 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 โดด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  อ๋อ อ๋อ อ้าวแล้วก็ตายไอ้ มาโดดด้วยกันหน่อยนะครับนี่เอาโดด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 เอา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  กัดกันแล้ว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  กัดกันแล้ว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  นี่ เอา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  โดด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  โอ้โดดดีจริงโดดดีจริงอ๋อนี่ ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย